สวัสดีค่ะ รถทะเบียนหกสามหนึ่งสี่ รถไผน้อ มาถึงแล้ว ระวัง ระวังเหยียบขี้ตม
จ้า
ว้าว
พระเอกสวัสดีครับ
ว้าว
อุ้ยมีรถมาด้วยน่ารักมาก
ว้า เอามาของแท้อะอีหลีอะของแท้ เออ เด็กแว้นอะ ว้าวสวัสดีค่ะ
คอยคอยแม่คอยเมาเขา
<laughs> ว้าววันนี้พ่อเอกมีผู้สาวมาพร้อม
แม่มาทุเรียน
อือกินยังแห้งเลย
พี่มอน พี่มอนล่ะ
ป้ากินทุเรียนแบบอื้อหือหอมมาก
แม่ไปน้ำบ่
ไป อยู่หอจะโมงลูก
น่าสิแจ้งอยู่จ้ะ
แจ้งใช่ไหม
ทางมาล่ะละลุ่นอยู่คือบ่มีไฟ
อุ้ย
โอ้ยเห็นทางกันบ่มีเด้
แสดงว่ามันหนาสิพาขึ้นเขามา
ลา ลาก็พี่หมอนคนอื่นถือว่ากัน
ไปขึ้นเขามาแม่นบ่
ขึ้นเขาเนาะอ๋อ
หนูว่าเป็นอะไร
ฟ้าฟ้าเขาลูกหนึ่งมาเลยเด้ทางทางคอนกรีต
มันเป็นเขา
พี่หมอน
หน่อยๆเลย
เปิดกวนพ่อ
เออ
แม่น
เนี่ย
มามาคือกัน
ทางฟ้าภูเขาสิบกิโลพุ่นเนาะ มืดก็มืดเนาะ
ฮัลโหล
โอ้
โอ้หนึ่ง
โอ้กินไหม
ที่
โลพะนะ ป้าบอกมาจากไหนดิ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่
<laughs> คือสั่น งงเลยบัดเนี่ย พอหยุดงงเลย <laughs> เออรถไผล่ะ รถไผห้อง
ลายุพี่พ่อ
เสียงผู้ใด
<laughs>
เสียงลูกสาว
ผู้ใดรักไหมไปเล่น <laughs> ผู้ใดรักเล่นไหม
พี่ใส่อ่ะ
นี้
เออเอามาไว้พี่ก็ได้พี่บอล
โอ้ยใจผู้ใดเสียงเลยเนาะแม่เลย
อยู่ทางดีพ่อทางนี้
<laughs>
ข้างหลังนี่แหม
หลังใส่แล้วขอยืนข้างพี่เนาะ
อยู่ข้างหลังแหม
ขอบคุณพี่น้องนะครับทุกแห่งทุกใจมาหอดไปเสด็จกินข้าวไปละแม่
ฮัลโหล
ใจเนี่ยปวดพวกท่านคุณเดี๋ยวดีใจหลายนะคนที่นี่เอาพี่น้องเขามาแล้ววันนี้เนี่ยอุ้งอิง
ไปแล้ว
เอาไปใส่เราที่นี่
ลาสิบอกให้ว่า
ว่า
ทางเขามาก็บ่มีไฟพ่อ
ใส่ที่นี่เขาทำกันแบบนี้นี่แต่พวก เอฟ ซี แฟนคลับพี่น้องนะครับให้กำลังใจเชียร์ใจขอบคุณทุกทุกท่านอาจารย์ขออ่ะไม่ยัง
พยศ พยศ
ใคร
อันอันเปิดตู้อีกไหมกันนะคอยจีบอกคำสุดท้ายให้เสร็จแล้ว
โอ้ยกูเสียงแหบหรอกเงาะยังกูเปิดก่อน
บอกคอยคอยจีบอกคำสุดท้ายให้มา
นะ
คอยจีบอกคำสุดท้ายให้
จะเป็นมึงอยากเหรียญเนาะงอ
โอ้บักเขียบไง
เอาให้เดี๋ยวน้ำเองเว้ย
ปาด
พอพอ
ป้าพ่อ
ฮะ
มาเด้อ
ป้าอีพอที่แม่บอกเขียบก่อนที่นี่อีพออีแม่
ว่าบอกเก็บธรรมดาได้พอ
บอกยังบอกเขียบป้า
ฮะ
พันนี่ยังนี่แม่
เป็นยังก่อน
ทำไมมีไร
อันเงียบก่อนเพิ่นบอกสู่ฟังอยู่มื้อเช้า
โอ้เพิ่นเพิ่นไล่ของวัด
ฮะ
เพิ่นบอกสู่ฟังอยู่มื้อเช้า
บัก น้อยหนุ่ม
เออไหน
ไม่ใช่นี่มันน้อยหนา
หวัดดีแม่หวัดดี
ฮะเพชรปากช่อง
เออเพชรปากช่อง
ป้า อุ้งอิงก็ไปปลูกแค่นั้นเลยเพียงลูก
โอ้สุดยอดนะครับแม่ ครับ ครับ
ฮะเอาไปเอามาลูกสาวขอได้ศิลปินเจ้าแม่นะเด้อประเทศนี้เจ้าแม่อุ๋งอิงเลยที่นี่นั่นเออมาที่นี่เออเอามาลูกเดี๋ยวพอสิรับเสียงเราท่านนี้ไหมนี่ยังกับพันเพชรเพชร
ลก
ได้ยินแต่เสียงนั่งอยู่ตั้งหน้าตกใจเบิด
ปากช่อง มันเป็นบักมันเป็นบักเขียบบ้านน้องนี่ติแม่แต่มันเป็นพันธุ์ของพิเศษของปากช่องใช่ไหม
ปาด
ขอว่าเงินยังได้ขอเงินบักเขียบก็เป็นวัดปีแต่ที่นี่
บ่เป็นหน่วยละโลพุ่นเหรอ
นะน้องออมแอม
พี่ออมแอม
มาเอาหนาห้านหนาเวทีเด้แม่แม่ยังเอามาฝากหลานอาจารย์ลุ้นเอามาให้น้องออมแอมมาถึงหรือยังลูกมารับของหนาเวทีเด้อ
ยังบ่ทันเห็นเลยพ่อ
เออ เออ อุ้ยกัน หูจังสี่แล้วอุ้งอิงเจ้าต้องมาแต่หมู่บ้านนี้แล้ว หมู่บ้านนี้ลมแห้งแห้งนะครับมาหอดมาถึง
หนาวสวยๆบุญเลยพอ
นี่ยังหนาวสวยๆเย็นจ้อยจ้อย
เอาเย็นสวยๆกันหนาวสวยๆเดียวกัน
จ้า อุ้ย ตอนนี้พี่น้องเฝ้าขอมาเลยนะครับอุ้งอิงอุ้งอิงออกแล้ว
เออผมมีเสียงอยู่นี่ ดีที่พอบอกดูดูกันเลยนะพอผมมีเสียงอยู่
ว่า ว่าว่าเสียงแหบ ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจโดยเฉพาะผลงานของเครื่องดื่มเอ็มร้อยห้าสิบตอนนี้ทีมงานเราพร้อมหรือยังครับฝั่งโน้นฝั่งทางเครื่องดื่มเอ็มร้อยพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วเนาะ
ยังยัง
เอฟ ซี แฟนคลับเขาเงาะที่เธอเดินไปดูกิจกรรมที่พ่อให้ไปดูทุกวันกิจกรรมมีอะไรบ้างบรรยายให้ฟังดิ
พร้อมแล้ว อ่ามีโยนห่วงยาง
หยุดเอิ้นก็บอกว่าก็พี่น้องไม่บอกเพื่อนไป
เออ บูธบูธเรียบร้อยนะครับพี่น้องครับมีกิจกรรมดีๆให้พี่น้องได้เรียน
จ้า ทำยังไงคะพี่เงาะทำยังไงคะ
อ่า มีกติกาว่าโยนห่วงเข้าขวดเรียบร้อย
ยังไงถึงจะได้ห่วง
ทำยังไงถึงจะได้โยนห่วง
มันต้องเริ่มต้นตั้งแต่ตอนทำยังไงถึงมันถึงไม่ใช่ไปถึง
add ไลน์ add ไลน์
นะ
add ไลน์
จ้า
เจ้าอธิบายไปนะพอ
โอ้ยมาคำเดียวก็เอาไม่หรอกจ้าคำเดียวไปเลยไหม บรรยายให้หน่อยไม่น้องไหน เออเอาเพราะว่าอุ้งอิงเคยไปเล่นแล้วแล้วอุ้งอิงที่ผ่านมาหนูโยนได้กี่ห่วงลูก
มีอยู่หาห่วงเลย
ห้าห่วงแล้วโยนเข้ากี่ห่วง โอ้ย เอาสมมุติว่าไปปุ๊บ add ไลน์นะครับ add ไลน์ก็คือถือโทรศัพท์ของท่านนะครับเลยเพียงแต่ไป
ใช่ครับ
add ไลน์กับเครื่องดื่ม เอ็ม ร้อยห้าสิบของเราเราจะท่านจะได้รับห่วงทันทีห่วงห้า ห้าห่วงหายห่วง หลังจากได้ห่วงปุ๊บ ไปเห็นยังไง
เล่นเกม
บ่แม่น
ไปเล่นเกม
ไปยัง
นะ
เพิ่นก็ให้เอ็มร้อยมากินนะ ตอบยัง
แล้วก็ถือห่วงไปนะครับไปโยนเข่าไปโยนเข่าขวดเอ็มลอยถ้าท่านใดโยนครบห้าห่วง
ได้รับเสื้อ
เสื้อยืดทันทีไม่มีขายตามท้องตลาด
ไม่ดีครับ
เนื้อผ้าดีนะครับ
เสื้อวอลลิ
ฮะ
เสื้อวอลลิ
เสื้อวอลเล็ต
เอ่อวอลีกวอลี
เออ
วอลลิ
เออฮะ ฮะ โอ้วันนี้นี่พอยังวัดบอกว่าโยนขวดเอ็มลอยเข้าไปในห่วง
มื้อนี้เพิ่นเปลี่ยนใหม่เพิ่นสิแจกเอ็มร้อยห้าขวดให้โยนให้มันถือห่วง
น่า
เอออุ้ยเกม
มันยามหลับไปเล่นรักคือโยนบ่เขา
มันเป็นอย่างมันไก่ดิ
อ๋อ
เออ
โอ้เพิ่นหูจักคนมีกระแส
โอ้หมดคนมีกระแสเลย ไปโยนในห้างห่วงรับเสื้อทันทีหนึ่งตัวนะครับเสื้อยืดสวยๆถ้าไม่เข้าห้าห่วงเราหมอนอิง
ถ้าสามถึงสี่ห่วงนะคะ จะได้หมอนลูกเอ็มร้อยห้าสิบ
เออได้ขวดเรียบร้อยไปนอนนอนหลับก็นอนอีกมาที่นี่